จากอุดรธานีขับรถต่อไปประมาณ1ชั่วโมงที่จังหวัดหนองคาย คือปีนี้เขาบอกว่านี่นับเป็นปีที่3แล้วนะครับที่ไม่ได้มีการจัดงานสงกรานต์สองฝั่งโขงเพื่อให้คนของทั้งสองประเทศไปมาหาสู่กันครับคนในพื้นที่เองเขาก็สะท้อนแหละนะครับว่าสูญเสียเม็ดเงินไปไม่น้อยแต่ก็ต้อง move on ครับเดินหน้ากันต่อล่าสุดบรรยากาศภายในวัดที่ประดิษฐานพระคู่บ้านคู่เมืองก็ต้องวางมาตรการเพื่อรับกับศรัทธาคนไทยที่จะเดินทางมาในช่วงสงกรานต์ที่จะถึงนี้ครับ เจ้าหน้าที่วัดโพชัยพระอารามหลวงจังหวัดหนองคายช่วยกันตกแต่งประดับสถานที่เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยภายในพระอุโบสถมาประดิษฐานที่มณฑปในกิจกรรมมหาสงกรานต์ประจำปี 2565 ซึ่งทางจังหวัดอนุญาตให้จัดงานได้นะครับโดยจะมีกิจกรรมสำคัญก็คือ 12 เมษายนนี้เขาจะมีพิธีรำถวายหลวงพ่อพระไสยมีการจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมรำนะครับส่วน 13 เมษายนมีพิธีอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยแห่รอบเมืองก็ขอให้ประชาชนใช้วิธีการโปรยดอกไม้ส่งน้ำแทนการสาดน้ำและในวันที่ 14-17 เมษายนจะเปิดให้ส่งน้ำหลวงพ่อพระไสยภายในวัดโพชัยและแต่ละวันก็จะมีพิธีเวียนเทียนสมโภชด้วยครับ จากนั้น 18 เมษายนจะอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยประดิษฐานภายในพระอุโบสถซึ่งในปีนี้ทางวัดงดกิจกรรมสาดน้ำและจัดมหรสพทุกชนิดเลยครับ ขณะที่ผู้ประกอบการธุรกิจด้านการท่องเที่ยวเองก็บอกว่าถ้าไม่มีการแพร่ระบาดของโควิด-19 ประเพณีสงกรานต์ที่หนองคายนี่จะคึกคักมากนะครับแล้วก็จะมีเม็ดเงินหมุนเวียนหลายล้านบาทเลยครับ
ก็เงียบมากไม่รู้จะไปทำมาหากินอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะจ้ะก็อยากเห็น ของจังหวัดหนองคายค่ะถ้าหรือ เป็นของประเทศไทยนะคะ Test and Go ก็กลับเข้ามาก็คือแค่ตรวจ RT-PCR แล้วก็ไปสามารถไปเที่ยวได้เลย ก็ไม่อยากให้กักตัวแล้วเพื่อให้ นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาง่ายนะคะ แล้วก็ โดยก็เราก็มีมาตรการป้องกันโควิด -19 อยู่นะคะ เพราะต้องเปิดค่ะ ถ้าไม่เปิดแล้วก็ บริษัททัวร์จะล้มหายตายจากไปกว่านี้อีกเยอะเลยค่ะ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังถึงบริบทในพื้นที่แบบนี้นะครับว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยจะเป็นช่วงที่คนไทยคนลาวเขาจะข้ามไปมาหาสู่กันเยี่ยมเยือนญาติพี่น้องแล้วก็ท่องเที่ยวที่สำคัญก็คือส่วนหนึ่งคนลาวก็จะเดินทางมาสักการะหลวงพ่อพระไสยพระคู่บ้านคู่เมืองที่คนสองฝั่งโขงเลื่อมใสศรัทธารวมทั้งร่วมรับชมมหรสพชาวหนองคายบางคนมองว่าหากสถานการณ์โควิดยังไม่คลี่คลายก็ยังคงไม่เห็นภาพความคึกคักกลับมาครับ